สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ทางไม่ดีเลย <laughs> วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวไร่นะครับผมมาเที่ยวไร่ของผมเอง แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวผมถ่ายอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้หนูขอพอก่อนเพราะว่าทางมันไม่ดี ตอนนี้เราก็ถึงไร่แล้วนะฮะแล้วก็นี่อันนี้เป็นทางที่ผมเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ นี่บ้านผมเอง นี่ แม่ นี่บ้านผมเอง แม่ทำอะไร เก็บมะม่วง ในนี้ก็จะเป็นไร่ผมนะฮะนี่หน้าบ้านยังไม่ได้เปิดบ้าน อันนี้เป็นที่เก็บของผมหลังบ้าน นี่สวนมะละกอ มะละกอ นี่เป็น ฝั่งมะละกอนะฮะแล้วก็นี้จะเป็นต้นฝรั่ง เมื่อกี้ตอนที่เราเข้ามาฝนมันเพิ่งตก ก็เลย เปียกนะจ๊ะ ก็เกือบเข้ามาไม่ได้เพราะว่าถนนมันลื่น นะ นี่คือหน้าบ้านของเรานะจ๊ะ เมื่อกี้น่าจะถ่ายเห็นกังหันลมอยู่ แต่เดาว่าท่านจะถ่ายไม่ติดติดอยู่แต่ว่ามันกังหันลมในมุมมองกล้องมันเล็ก แต่ก็ได้อยู่นี่หนูซูมแบบ2x8 เนี่ย โอเค ไอ้มะม่วงแสนดกของเรา
ก็เดี๋ยวขอรีวิวบ้านภายในบ้านแบบสั้นๆนะคะ เป็นบ้าน กระต๊อบกระท่อม บ้านแหละหลังเล็กๆนะคะ ก็จะมีที่นอนโซฟาตู้เย็น มีห้องครัวเล็กๆ อยู่ข้างๆห้องน้ำนะ มีห้องน้ำเล็กๆ แล้วก็ แบบว่าสามารถเปิดออกไป นั่งชมวิวด้านหลังได้ประมาณนี้ เมื่อกี้เดินสวนน้อยนะคะ เห็นมีมะละกอสุกลูกหนึ่งยังไม่ได้เก็บมา แล้วก็ มีฝรั่งพร้อมทานหลายลูกเลย แต่ว่าเก็บมาลูกเดียวคืนนี้ สำหรับเมนูสำหรับคืนนี้น่าจะได้มีแตงไทย นะ ไม่แน่ใจว่าในตู้เย็นเหลือกะทิไหม เดี๋ยว เราจะเดินไปดูที่บ่อกัน ไป
นี้เดี๋ยว เราเปิดบ้านแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปที่บ่อน้ำกันนะครับผม เนื้อน่ะเนื้อน่ะ
เฮ้ยนี่
นี่มัน
มีลูกด้วยมีลูกด้วยเห็นไหม
ไหน มีเหรอ
นี่ แต่ยังไม่แก่นะ
ไหนวะกล้องมันไม่เห็นนี่ไง
เห็นไหม นี่นะน้อยหนานี่ นี่ใกล้สุกแล้วเนี่ย เอ้ยใกล้จะได้กินแล้วเนี่ย รออีกหน่อยนึงเนี่ย ออกเหลืองๆให้มันออก
เป็นบ้านหลังเก่านะคะ เป็นสังกะสี แล้วก็ย้ายตัดต้นมะขามตรงนี้ไป แต่อันนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะ เป็น กระต๊อบแบบเอาไว้เก็บของอะไรอย่างนี้แหละ ไม่ได้แบบไม่มีคนอยู่ แล้วก็มีปลวกตรงนี้ ปลวกขึ้นเยอะมากเลยจะว่าไปก็ <sighs> จะมาเอามะพร้าวสรุป
มันมีตัวต่ออยู่กำลังบินอยู่ข้างบนนะ3-4 ตัว
ไหนวะ เห็นอยู่นั่นน่ะกล้องเห็นอยู่
เห็นไหมเห็นไหม
แต่ในกล้องมันไม่เห็นอะ น่ะมันมีอยู่นั่นน่ะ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  น่ะ
เอ้ยมาทำรังอะไรต้นนี้
นั่นเด้ นี่
นี่คือบ่อ ฟ้าอย่าเร็วมาก นี่บ่อของฟ้า
ยายเขาทำไว้อีกบ่อหนึ่งบ่อเล็กๆบ่อนี้บ่อเล็กๆอันนี้บ่อเล็กนะนี่บ่อเล็กนั้นบ่อใหญ่ นั้นบ่อใหญ่ นี่บ่อใหญ่ กล้วยสุก
ไป เดี๋ยวเก็บไปกิน
กล้วยสุก
เดี๋ยวแม่ฟันก่อน
เดี๋ยว นี่แต่หางมันยาวอยู่นะ แต่หางมันยาวอยู่นะดึงมาแล้วก็ฟันก็ได้มั้ง ดึงมา ให้หนูดึงให้ไหม
มีร่องรอย โดนแทะ แย่งนกกินกันนะคะทีนี้
นกกินนะเด็ ทำดีๆมันนั่งเล่นได้แล้วเนี่ย
อือฮึ
มูฮ่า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  โอเคนะตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะซึ่งผมก็โดนมดแดงกัดมา เจ็บ แล้วก็ได้น้อยหนามานิดนึง ก็ไม่นิดนะ แต่มันก็ นั่นแหละ มันพอกินแต่มันไม่พอขาย เดี๋ยวหนู กลับก่อน
Day 2.
เก็บฝรั่งนะฮะ
มันทำหน้าประหลาดอีก
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ้ยทำดีๆ
ลูกใหญ่
เด็กขึ้นมา
จุ๊บ
ฝรั่งปลอดสารพิษจากไร่ฟ้า ไป
มะเขือ มันคือมะเขือ
ตรงนั้นก็มี
นี่
เดี๋ยวเก็บไปให้ยาย
มีพริกอยู่ด้านในแม่แหวกให้ดูหน่อย อ๋อ นี่พริก
มีพริก สีแดงอยู่ข้างใน
มีเขียวด้วยมีเขียวแต่มีพริกมีแดงอยู่ด้านใน เอ้ย นี่ พริกจิ๋ว
สู้ๆหนักอยู่ด้วย5 ต้น <laughs> อ่ะมาเอามีดกรีดอันนี้ จะได้ลงหลุม นะคะปลูกต้นใบ ใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว
เจ็บมือ
ฉีกฉีก
อ่ะ
ตรงนี้แล้วก็พาหิ้วแล้วกอไปนู่นเลยบ่อเล็กนู่นเด้อ
ฝากไม้หน่อย
อันนั้นเป็นมะพร้าวแกง มะพร้าวกะทินะคะ พวกลูกที่มันแก่มันก็ร่วงลงมานี่ ใช่ไหม อันนี้คือ เก็บไปขายได้ เนาะ จะมีพวกแบบ เอาไปทำ น้ำกะทิคั้นสด นี่แหละกะทิแกงแก่ๆกะทิแก่มันๆอ่ะ ขนขึ้นรถเลยลูก ขายได้เด้อเดี๋ยวเก็บไปขาย
ไม่เคยหนักเลย
Day 3.
เอาถุงมาเอาถุงยัดกันแล้วก็เอา มันเหยียบมันลมมาแรงๆมันจะโอ้แถวไม่ตรงกันเลยต้นเนี้ย เอายัดถุงให้ลูก อู้หู ไส้เดือนตัวบังเอฟเลยไป <laughs> ไส้เดือนมันชอบอยู่ไอ้ดินงามๆไป เดี๋ยว
ตรงไหนที่มีไส้เดือนเท่ากับตรงนั้น
มา มาจับค่ะคุณเธอ จับค่ะ